แล้วเดี๋ยวจะพาไปที่นี่จังหวัดกำแพงเพชรใครที่มีปัญหาปวดตัวปวดหลังปวดคอบางคนอาจจะสนใจเรื่องของเครื่องนอนจากยางพาราเดี๋ยวจะพาไปดูกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่เขาเย็บเครื่องนอนยางพาราขายสร้างรายได้ค่ะ ช่วงนี้เขาฮิตกันนะคุณนะเป็นชุดเครื่องนอนที่ผลิตมาจากยางพาราเขาว่ากั้นว่ามันจะช่วยลดอาการปวดหลังสำหรับคนที่ปวดหลังปวดคอ
ครับ โอ เฮ้ย อ๋อนี่เขาทำกันอย่างนี้เหรอเนี่ย
ใช่แล้วค่ะมาที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเย็บผ้าเครื่องนอน
เออ
ยางพาราเขาคีริสนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ 8/2 หมู่
อืม
3 ตำบลเขาคีริสอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ที่ตรงนี้
อืม
มีคุณแม่บังเอิญเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับ
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าทางกลุ่มเนี่ยค่ะรวมตัวกันทดลองนำเศษโฟมยางพาราที่เป็นชิ้นๆนะคะ
อันนี้นี่
ไปใส่ลงในที่นอนแล้วก็พบว่า
โอ้ ว่า
นอนสบายแตก
เฮ้ยดีเลยนะ
อืม
ต่างจากที่นอนที่เคยนอนมา
เฮ้ย
โอ้โฮ
หลับเต็มตื่น
ฟื้นไม่มีเฮ้ย
เออ ไอ้
ฟื้นอยู่
ฟื้นสิฟื้นมาด้วยดิเออ
คือเขาก็เลยมีการรวมตัวกันว่ามาผลิตและทดลองจำหน่ายในละแวกบ้านกันดูไหมแล้วก็ลองออกขายตลาดบริเวณใกล้เคียงนะคะ
เออ นี่
นี่คุณขาจะบอกว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าเศษโฟมยางพารานะ
อย่าไปวางคู่กับขนมสาลี่นะ
เออ อ้อ
คุณตัดกินนะ
<laughs>
ดูนุ่มนิ่มใช่ไหม
เออ
เออ
ค่ะ
คือมันเป็นการเพิ่มมูลค่าเศษโฟมยางพาราแล้วคุณแม่บังเอิญเนี่ยเขาใช้เศษผ้าม่านเศษผ้าคอตตอนจากกลุ่มตัดเย็บเสื้อแล้วก็เศษผ้าสปอร์ตจากกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้ากีฬา
อ๋อ
เอามาสร้างสรรค์สินค้าดูแลสุขภาพ
อื
เออ
มีทั้งที่นอนยางพารา
ม
อืม
ค่ะ
หมอนยางพาราและเบาะยางพารา
เออ โอ
เออนี่เบาะเอ้ย้เบาะนี่น่าสนใจ
เบาะรองนั่งแบบนี้น่าสนใจไหม
เออ
อยากจะสั่งซื้อมานั่งตอนนี้เลย
เออ
เขาขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลเขาคีริสในปี 2556 แล้ว
ไอ้ที่
หมอนรองคอ
โอ้โหได้ไหมจะได้หลับในออฟฟิศได้ อุ้ยพูดไปแล้วตายแล้วเดี๋ยวเจ้านายได้ยิน
ลั่นถึงชั้นบน
แหม
ต้องบอกว่าได้รับความนิยมความไว้วางใจจากลูกค้านะคะกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อกันเยอะมากตอนนี้ยอดจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย
เออ
อื้อฮือ
เนาะและเขาจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเย็บผ้าเครื่องนอนยางพาราเขาคีริสในปีพ.ศ.
เออ
2561 เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องนอนยางพาราโครงสร้างแบบแยกชิ้นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เฮ้ยเป็นเอกลักษณ์ขนาดนั้นอ่ะ
อืม
และก็ยังมีการสร้างแบรนด์เพียงใจไทยสปาให้เป็นที่รู้จักและยอมรับของผู้บริโภค
เออ เฮ้ยดีจัง
ไม่ธรรมดานะคะ
เออ
ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ที่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุด้วยค่าแรงในการตัดชิ้นยางก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นยางที่กำหนดให้ตัดจะบอกว่าเป็นผู้สูงอายุคือดีมากตรงที่ว่าเขาได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และ
ครับ ใช่ไหม
ใช่
เขามองเห็นคุณค่าในตัวเอง
มีฝีมือ
เอ๊ย
อันนี้สำคัญนะ
นะ
ค่ะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ท่านไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเอาหมอนรองคอใช่ไหม
อืม
ใช่
โอ้โฮ
น่าสนใจเนาะอยากรู้เหมือนกัน
เบาะนั่งก็น่าสนใจ
ราคาอะไรเงี้ยมีหลายแบบมีหมอนแบบหมอนขีดหมอนอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย
ค่ะ
ไอ้หมอนที่เป็นสามเหลี่ยมนั่นนะแม่
อะไรแบบ
อืม
ผมชอบมากเลย
เออนั่งพิงนั่งอิงงี้
แมวดิฉันชอบมากเลยนะ
เออ
ไม่รู้ทำไม
เหมาะชอบขวดนะเด
เหรอ
ไม่ชอบ เขา
หรอ
เอามานอนเหรอ
นั่งอย่าง ใช่
มันต้องซื้อไปให้แมวคุณแล้วล่ะ
หรือว่าที่ฉันต้องซื้อที่นอนให้แมวใหม่
ใช่
อีกที Facebook อะไรนะ
Facebook เพียงใจไทยสปานะคะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดสินค้าราคามันต่างกันเนาะ
เอาไปดูในนั้น ครับ
น่าสนใจนะคะ